สโมสรฟุตบอลแห่งอังกฤษที่เป็นทีมนอกลีกได้ทำการเปิดตัวนักเตะ เอ คนแรกของโลก แต่ก็เกิดความเกลียดคายจากแฟนบอลทั่วไปทำให้เกิดความเป็นกลางและความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมาก สโมสรแฮกยูไนเต็ดได้เผยว่าเป็นทีมแรกในโลกที่นำนักเตะ เอ ไอ มาเป็นส่วนหนึ่งของทีม โดยนักเตะ เอ ชื่อฮอลลี่และฮาวิจะเป็นนักเตะที่เติมทำความสัมพันธ์กับผู้หญิงและเป็นตัวแทนทีมบนโซเชียลมีเดีย ทั้งนี้ทางสโมสรก็ได้เผยว่าเป็นการเซ็นสัญญาประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจ แต่ก็มีผู้คิดว่านี่เป็นการตลาดที่ไม่เหมาะสมและไม่เหมาะสมกับวงการฟุตบอล แฟนบอลที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันก็มีความคิดเห็นว่านี่เป็นการตลาดที่ไม่เข้าท่าและไม่เหมาะสมกับวงการฟุตบอล ผู้ใช้ X รายหนึ่งก็เผยว่าบางคนคำไม่คำนะผมสนับสนุน แฮชแท็ก ยูไนเต็ด ในวงการฟุตบอลมาตลอดตั้งแต่ยุคแรกเริ่มจนถึงตอนนี้ แต่โอ้โหมาเจอเรื่องน่าตกใจเรื่องนี้ เกมจบไปแล้วเก็บเรื่องไร้สาระนี้ให้ห่างจากวงการฟุตบอลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผู้ใช้อีกรายหนึ่งก็เผยว่า เราทุกคนรู้ว่าพวกคุณไม่ได้โง่ ดังนั้นหยุดเรื่องไร้สาระไร้สาระนี้ก่อนที่มันจะบานปลายไปกว่านี้เถอะคุณมีลูกแล้วเคารพเขาและหะ ยุดทำลายโลกที่มันต้องเติบโตทั้งในแง่ของสภาพแวดล้อมและโลกออนไลน์ แต่ทางสโมสรก็ได้เผยว่าเรายินดีต้อนรับการเซ็นสัญญาคู่ประวัติศาสตร์กับฮอลลี่และฮาวินักฟุตบอลอาชีพ เอ คนแรกของโลกน่าเสียดายที่ทั้งคู่กำลังเผชิญกับโรคคิดถึงร่างกายซึ่งเป็นอาการที่พบได้ค่อนข้างยาก แต่ทั้งคู่ผ่านการตรวจร่างกายอย่างยอดเยี่ยมและพร้อมเริ่มสร้างคอนเทนต์ได้ทันทีโปรดต้อนรับพวกเขาด้วยแฮชแท็กและกดติดตามพวกเขาด้วย แฟนบอลอีกคนหนึ่งก็โพสต์ว่านี่คือสิ่งที่คุณใช้เงินนักลงทุนเหรอ เอ ไอ ไร้สาระพวกนี้เนี่ยนะเราได้รับแจ้งว่าสโมสรจะขยายทีมโซเชียลมีเดียแล้วคุณคิดแบบนี้ขึ้นมาเหรอ มันน่าผิดหวังมาก Hashtag United ก่อตั้งในปี สองพันสิบหก โดยยูทูบเบอร์ชื่อดังสเปนเซอร์คาร์ไมเคิลบราวน์ เซนเซอร์ เอฟ ซี ซึ่งสร้างชื่อจากการนำคอนเทนต์ฟุตบอลผสมความบันเทิงบน YouTube ก่อนพาทีมลงแข่งจริงในระบบลีกอังกฤษและเลื่อนชั้นขึ้นมาถึงดิวิชั่น เจ็ด ภายในเวลาไม่กี่ปีแม้ปัจจุบันทีมจะอยู่เพียงอันดับ สิบสี่ หลังผ่านไป สิบ นัด แต่ก็ยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีอิทธิพลทางออนไลน์มากที่สุดในวงการฟุตบอลสมัครเล่นของอังกฤษ คุณคิดยังไงกับการเปิดตัวนักเตะ เอ ไอ นี้ คิดว่ามันเป็นการพัฒนาวงการฟุตบอลหรือเป็นการทำลายวงการฟุตบอลที่เราคุ้นเคย มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณด้วยกันในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้